สำหรับคนที่เป็นภูมิแพ้ครับที่ผมก็เป็นอยู่นะครับเป็นหนักนะครับทั้งภูมิแพ้อากาศแล้วก็แพ้ฝุ่นด้วยนะครับแพ้ไรฝุ่นนะครับ ตอนที่ไปเสิร์ชเจอนะครับเขาก็แนะนำนะครับว่าเราต้องทำอะไรยังไงบ้างนะครับเช่นตอนที่เราจะสั่งนะครับก็จะต้องวัดขนาดไซส์เตียงนะครับวิธีการวัดนะครับถ้าปกติเตียงข้างในครับที่มีตุ่มๆแล้วที่เขาเหมือนเป็นปูนรอบนะครับหรือเป็นขอบกลมๆเงี้ยไม่นับรวมนะครับวัดด้านในนะครับจากสุดขอบถึงสุดขอบอีกข้างหนึ่งนะแล้วก็จากบนถึงล่างแล้วก็ความหนานะครับของเตียงนะครับแล้วก็แจ้งขนาดไปเพราะว่าตัวผ้าคลุมเตียงนี้มันเป็นแบบสั่งทำนะครับเป็นเตียงใครเตียงมันเลยนะครับจะไม่เหมือนกันเลยนะครับก็ วัดไซส์ให้ถูกต้องเพื่อที่ว่าตอนเราคลุมมันก็จะไม่หลวมมันจะฟิตเป๊ะพอดีนะครับก่อนที่เราจะคลุมผ้าก็ได้หรือบางท่านถ้าไม่ได้ซีเรียสก็นอนบน PVC เลยก็ได้นะครับบนข้างนะเราก็วัดแนวยาวสุด นะครับจากขอบเนี่ยครับถึงตรงนู้นนะเราก็วัดเส้นรอบวงนะครับเพื่อจะรู้ขนาดว่ามันเท่าไหร่นะครับปลอกหมอนก็เช่นกัน วัดสุดนี่ถึงสุดนี่นะครับแล้วก็จากด้านบนนี้ถึงด้านนี้นะครับเพื่อจะได้รู้ขนาดที่แน่นอนเนาะเพื่อตอนตัดมาแล้วมันจะสวมพอดีไม่หลวมนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มใส่กันเลย สวมไปให้พอดีเรียบร้อยนะครับเราก็ทำการรูดซิปได้เลยนะครับ บอร์ดที่สั่งตัดมาก็ค่อนข้างจะพอดีนะฮะ พอดีของผมเอง ผมตอนวัดไปนะครับผมวัดตัว ฟูกพร้อมกับตัว ผ้าคลุมนะเพราะว่าฟูกด้านล่างผมเป็นไม้ยางพาราครับเป็นปึกก้อนสี่เหลี่ยมนะครับผมก็เลยซื้อท็อปมาวางเพื่อไม่ให้มันแข็งเกินไปนะครับแล้วก็นิ่มมากก็นอนปวดหลังนะครับก็จะประมาณนี้ข้างล่างแข็งหน่อยแล้วก็ ข้างในนิ่มหน่อยแล้วก็ปูเสร็จแล้วประมาณนี้นะครับก็สามารถเอาผ้าปูเตียงคลุมได้เลย เวลาที่ เปลี่ยนผ้าปูนะครับก็สามารถนำผ้าชุบหมาดๆนะครับเช็ดที่ตัวตัวพื้นเตียงเดิมเมื่อกี้สีน้ำตาลได้เลยนะครับเพื่อเพื่อจะเช็ดฝุ่นออกนะครับแล้วก็ไม่ต้องกลัวไรฝุ่นนะเพราะไรฝุ่นมันเข้าไปที่ตัวเนื้อเตียงเราไม่ได้ครับมันก็จะอยู่แค่บนนี้ นะครับถ้ามีบนเนื้อผ้านะครับผมขอโทษนะครับเหนื่อยนิดนึง เสร็จปุ๊บ ก็จะเป็นตัวหมอนข้างนะครับ นี่ครับเหมือนเกิดมาเพื่อกันและกันนะครับแล้วก็สามารถใส่ปลอก ได้นะครับ ตัวหมอนก็เช่นกันครับ หมอนก็สูงเหมือนปลอกหมอนเลยนะครับ ทั้งตัวหมอนข้างแล้วก็ตัวหมอนนะครับเดี๋ยวเรามาดูกัน นะฮะเรียบร้อยครับเราก็จัดเข้าที่เดิมของเราได้เลย สีอาจจะไม่สวยงามนะครับสีหลักๆมีมีสองสีครับมีสีครีมเข้มเอ้ยสีครีมครีมนะออกสีครีมครีมนะครับแล้วก็ตัวสีน้ำตาลเข้มอย่างนี้ก็ เลือกได้นะครับหรือถ้าจะสั่งทำสีพิเศษก็ได้เช่นกันครับแต่ก็มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมนะครับ สำหรับวันนี้นะครับฝากไว้ประมาณนี้นะครับ